ฮะ อิหยัง
ซึ่งก็ได้นำนะครับ จริงเลยนะครับย่อง
นะคะใช่
ธรรมนายกนะครับ
ค่ะขบวนที่2นะคะ
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดตั้งแต่อดีตจนถึง
ประเพณีสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่สำคัญของคนไทย
ครับ
อย่างยิ่ง
โอ้โหนะครับนี่คือขบวนของเทพีสงกรานต์บน
ช่างภาพจะห่วงกล้องมากกว่าชีวิตนะตอนนี้
เป็นหมู่บ้านของ
มีอดีตนายกสโมด้วยนะคะรำอยู่ฝั่งโน้น วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะ
ครับผม
มีสุขพ้นผ่านบัณฑิตผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหา
จากรถบุพชาติครับของอีสานเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
บุญมหาสงกรานต์มอน้ำชีนะครับ
พระพุทธสิริราชเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ครับผม
ที่ปลายทาง สายลมช้อน ฉันหลับฝันดีที่เพิงไม้ไผ่ ถึงจนทนได้ และภูมิใจไม่จาง คน ท้องนาเมืองนาหน้าบาน ดังเที่ยวเกี่ยวฟาง หอมกลิ่นเนื้อนวลนาถึงแก้มไม่แดง